สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำไก่คั่วกระเทียมค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าพี่การได้เตรียมไก่แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการปรุงค่ะ วันนี้นะคะ พี่การจะใช้เป็นสันในไก่ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเอ่อซีอิ๊วจีนด้วยค่ะ ซื้อมาจากเยาวราชนะคะอ่ายี่ห้อก็ภาษาจีน อ่านก็ไม่ออก แต่ที่รู้ๆมันคืออะไรนะ ชูปังนะคะอ่าตาลายสก๊อต หรือหมากลุกอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะอ่า เขาบอกว่ามันอร่อยเลิศเดี๋ยวเราจะต้องลองดูนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะไปลองทำดูเลยค่ะอ่าก็มีนะคะ สันในไก่ ห้าร้อย กรัมค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆนะคะ กระเทียม ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ สับละเอียด ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วจีนเนี่ยแหละค่ะ ฉู ฉูปังเนี่ยแหละค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ต่อมานะคะ เราก็เอาเอ่อไก่เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักด้วยซีอิ๊วจีนนะคะ ซีอิ๊วจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นซีอิ๊วซอสถั่วเหลือง เดี๋ยวเราจะหมักแล้วก็สักประมาณสัก สี่ห้า นาทีก็ลองผัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวผลออกมาจะดูซิว่าอร่อยรสแค่ไหนนะคะเพื่อนๆเราก็เอาซีอิ๊วจีนเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ จัดการนะคะ เอาทัพพีคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ หอมนะคะ กลิ่นก็หอมมากเลยซีอิ๊วขวดนี้ สงสัยจะอร่อยสุดๆ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่พริกเอ่อพริกไทยป่นลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ พอเมื่อคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่การก็จะแบ่งกระเทียมใส่ลงไปหมักอีกนิดนึงนะ สักประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วเราก็แบ่งกระเทียมนะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จัดการเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้สักครู่ค่ะ ประมาณสักห้านาที ขั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ ใส่น้ำมันไปให้มากหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอากระเทียมที่เราสับนะคะ ลงเจียวให้สุกหอม เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเจียวกระเทียมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะยกนะคะ แล้วก็เอากระเทียมออก เหลือน้ำมันส่วนที่เหลือนิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาเอ่อทำเอ่อไก่คั่วกันนะคะ ขั้นตอนนี้เราให้รอให้กระเทียมสุกเหลืองก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่กาญจน์ก็ยกไว้ เห็นไหมคะ เอาน้ำมันที่เหลือนะคะ คั่วเอาไก่มาคั่วได้เลยค่ะ ลักษณะการคั่วของเราก็จะวางแผ่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าไก่เขาพี่กาญจน์หั่นชิ้นเต๋าใหญ่ เราก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ให้เขาเซ็ตตัว แล้วก็สุกค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนมาทางอ่อนนิดนึงนะคะ ไก่เขาจะได้สุกได้ที่ค่ะ เราก็ค่อยๆกลับนะคะ ทีละข้างนะคะ ลักษณะการกลับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่กาญจน์กลับให้ดู เดี๋ยวพอเขาสุกได้ที่นะคะ เราก็ค่อยปรุงเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ให้เขาสุกก่อน อืม ซีอิ๊วนี่หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเซตตัวได้ที่เราก็คลุกเลยค่ะ เราก็เอ่อกลับไปกลับมานะคะ ใจเย็นๆนิดนึง ทานของอร่อยนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเขาจะออกมาจากไก่เอง เราก็คั่วให้แห้งนะคะ เวลาผ่านไปค่ะ ประมาณสักห้านาทีแล้วนะคะ น้ำเขาก็จะออกมา ขั้นตอนนี้เราก็ คั่วเขาให้แห้งนะคะ เดี๋ยวพอไข่แห้งนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงส่วนที่เหลือนะคะ ลงไปค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมโชยแล้วค่ะ กลิ่นซีอิ๊วจีน ว้าว เมนูนี้อร่อยแน่ ใส่เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ปรุงรสสักนิดสักหน่อยค่ะ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราต้องแบบว่ามีน้ำขลุกขลิกนิดนึงไงคะ เวลาทานข้าวนะ แล้วก็น้ำเหยาะๆนิดนึง ว้าว อร่อย แต่เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะ มันรสที่ถูกใจแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนิดนึง กระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ เพื่อให้หอม ส่วนที่เหลือเราจะแบ่งไว้โรยหน้าค่ะ อืม ดูสิสีสันนะคะ น่าทานไหมคะ กลิ่นหอมท่วมบ้านเลยนะเนี่ย ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยกระเทียมที่เราเหลือไว้เมื่อครู่นะคะ กับเอ่อผักชีแต่งหน้าสักนิดสักหน่อย จะได้ดูสวยงามแล้วก็น่าทานค่ะเพื่อนๆ เอากระเทียมเจียวนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย โรยด้วยผักชีนะคะ ผักชีก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นขึ้นช่ายก็ได้นะคะ ให้ดูสวยงาม วันนี้พี่การโรยด้วยขึ้นช่ายค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่คั่วกระเทียมของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ